กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงกิติยาโคตรศรีวงศ์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธนาพร นามศรีฐานค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงภัทรธิดา นิลหงส์ค่ะ
พวกเราขออนุญาตนำเสนอโครงงานเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง ผักปลอดสารพิษชีวิตพอเพียงค่ะ ที่มาของโครงงานและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากค่านิยมในการบริโภคผักของประชาชนโดยทั่วไป มักจะเลือกบริโภคผักที่สวยงาม ไม่มีร่องรอยการทำลายของหนอนและแมลงศัตรูพืช จึงทำให้เกษตรกรต้องปลูกผักให้สวยงาม ตามความต้องการของผู้บริโภค เมื่อผู้ซื้อนำผักมาบริโภคอาจจะได้รับสารอันตรายจากสารพิษที่ตกค้างอยู่ในผักนั้นได้ เพื่อการแก้ไขปัญหาดังกล่าว การหันมาปลูกผักปลอดสารพิษกันให้มากขึ้นกว่าที่อยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีผักที่สะอาดและปลอดสารพิษบริโภคในชีวิตประจำวัน ดังนั้นคณะผู้จัดทำได้ตระหนักถึงปัญหาจึงเกิดความคิดและได้จัดทำโครงงานเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง ผักปลอดสารพิษ ชีวิตพอเพียง โดยการใช้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไขคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม ทางนี้โครงงานได้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์สามประการของโรงเรียนบ้านขามเปี้ยคือ ความมีวินัย รับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และความพอเพียง อีกทั้งได้นำหลักธรรมมาใช้ คือ หลักอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา โดยการทำโครงงานในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการขั้นตอนในการปลูกผักและลงมือปฏิบัติ ปลูกผักปลอดสารพิษแล้ว นักเรียนยังนำผลผลิตที่ได้ไปบริโภคในครัวเรือน แบ่งปันให้กับผู้อื่น และนำมาจำหน่ายในกิจกรรมตลาดนัดโรงเรียน ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน ตลอดปีการศึกษาที่โรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอน อีกทั้งได้รู้จักผักสวนครัวของไทยแล้ว ยังดำเนินตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้อีกแนวทางหนึ่ง ปัญหาและแนวคิด หนึ่ง นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในการซื้อผักไว้รับประทานที่มีราคาแพงและมีสารพิษเจือปน เห็นถึงความสำคัญของการได้บริโภคผักต่างๆที่ปลอดภัยจากสารพิษ สอง นักเรียนได้จัดทำโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข มาใช้ และมีความสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ สาม ประการของโรงเรียนบ้านขามเปี้ย คือ ความมีวินัย รับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และความพอเพียง สาม นักเรียนได้ดำเนินตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
แผนการปฏิบัติงาน หนึ่ง เลือกหัวข้อการทำโครงงานและนำเสนอครูที่ปรึกษา พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลในการทำโครงงาน ศึกษาข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้อง สอง เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ทำรายงาน เพื่อขอเบิกอุปกรณ์และค่าใช้จ่าย โดยของบสนับสนุนจากโรงเรียน ซึ่งครูที่ปรึกษาทำบันทึกเสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียน สาม ผู้จัดทำโครงงานลงมือปฏิบัติ ศึกษาถึงวิธีการปลูกผักปลอดสารพิษ ครูที่ปรึกษาจากผู้ที่มีความรู้ในการปลูกผักปลอดสารพิษ และจากสื่อสังคมออนไลน์ แล้วดำเนินการปลูกผักปลอดสารพิษ สี่ นำผลผลิตที่ได้พร้อมทั้งโครงงานนำเสนอให้เพื่อนนักเรียนคณะครู ผู้บริหาร ผู้ปกครองประเมินตอบแบบสอบถามความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาการปลูกผักปลอดสารพิษ ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพต่อไป ขั้นตอนการปลูกผักปลอดสารพิษ การเตรียมแปลงปลูก การเตรียมดินมีความสำคัญในการปลูกพืชเป็นอย่างมาก ควรมีการปรับสภาพดินให้เหมาะสมเสียก่อน เพราะถ้าเตรียมดินไว้ดีและเหมาะสมกับชนิดของพืช จะทำให้ปลูกพืชเจริญเติบโตและมีความสมบูรณ์แข็งแรง รวมทั้งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอีกด้วย การเตรียมพันธุ์พืชผัก หนึ่ง คัดแยกเมล็ดพันธุ์โดยการคัดเมล็ดที่เสีย เมล็ดที่มีวัชพืชปะปนและสิ่งเจือปนต่างๆออก สอง แช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่นที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที จะช่วยลดปริมาณเชื้อโรคที่ติดมากับเมล็ดพันธุ์และยังกระตุ้นการงอกของเมล็ดอีกด้วย สาม การเตรียมผักที่มีการขยายพันธุ์โดยใช้ส่วนต่างๆของพืชผักมาปลูก ควรเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีโรค การปลูกและการดูแล หนึ่ง เมื่อเตรียมดินและแปลงปลูกแล้ว ควรปลูกผักให้มีระยะห่างพอสมควร อย่าให้แน่นจนเกินไป เพื่อให้มีการระบายอากาศที่ดี เป็นการปรับสภาพแวดล้อมไม่ให้มีการระบาดของโรค สอง นำเมล็ดพันธุ์ของพืชและส่วนของต้นพืชที่เตรียมมาปลูกลงแปลง นำแกลบที่เตรียมมาใส่กลบลงอีกที เพื่อป้องกันหน้าดินแห้ง เป็นการรักษาความชุ่มชื้น และยังเป็นปุ๋ยให้ต้นพืชผักสามารถเจริญเติบโตได้ดี สาม การให้น้ำจะให้น้ำทุกวัน หรืออาจจะขึ้นอยู่กับสภาพหน้าดินและสภาพอากาศ สี่ ใส่ปุ๋ยพรวนดิน โดยปุ๋ยที่นำมาใส่จะเป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์ มีการพรวนดินใส่ปุ๋ย รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ห้า หมั่นตรวจแปลงอยู่เสมอ ถ้าพบว่ามีการระบาดของโรคและแมลงในระดับที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่พืชผักนั้น ก็ควรดำเนินการกำจัดโรคและแมลงที่พบทันที
ผลการดำเนินงาน การทำโครงงานเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง ผักปลอดสารพิษชีวิตพอเพียง ทำให้ได้เรียนรู้ถึงทักษะกระบวนการทำงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรู้เรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ การดูแลรักษาพืชผักให้ได้ผลผลิตและจำหน่ายได้ สามารถนำผลผลิตที่ได้กลับไปบริโภคในครัวเรือน แบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ และจัดจำหน่ายสร้างรายได้เสริม นอกจากนี้ผลผลิตที่ได้อาจนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มรสชาติ และเพื่อให้เก็บรักษาได้ยาวนานมากขึ้น การจัดทำโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง เรื่อง ผักปลอดสารพิษชีวิตพอเพียง ได้น้อมนำหลักแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข มาใช้ให้ผู้เรียนเกิดความมีวินัย รับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เกิดความภาคภูมิใจที่ได้นำความรู้จากการศึกษาถึงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต ทำให้เกิดความพอเพียง พอมี พอกิน และยังสามารถนำองค์ความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สรุปและเสนอแนะ สรุปการทำโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องผักปลอดสารพิษชีวิตพอเพียง ทำให้ได้รู้ถึงขั้นตอนและกระบวนการในการทำงาน เป็นการฝึกทักษะกระบวนการทำงานตามขั้นตอน ฝึกความมีวินัย ความรับผิดชอบ ได้ร่วมมือกันทำงานเป็นทีม และได้ความสามัคคี อีกทั้งผู้ปกครองและชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถปฏิบัติตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า จากการนำมาปฏิบัติจริงได้ผลออกมาในระดับที่น่าพึงพอใจ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ในการปลูกผักปลอดสารพิษนั้น ควรมีการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ สอง หากดินที่นำมาใช้ปลูกนั้นจับก้อนแข็งตัว ควรใช้จอบหรือเสียมตีดินให้ร่วนซุย แล้วนำผสมกับแกลบ ปุ๋ยคอก และใบไม้ ทำให้ดินร่วนซุยไม่จับก้อนแข็งตัวจนเกินไป
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ